สวัสดีครับวันนี้ผมก็เราก็จะอยู่ในรายการ เอ่อเรียกว่าอะไรพูดคุยกันนะ วันนี้เราก็จะมาให้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อย่างวะในเมลใช่ทีม YouTube เนี่ยคือเขาส่งอะไรมาไม่รู้อะทุกคน ใช่ อืม เนี่ย อีเมล account สักอย่างของผมนะทุกคนนะก็ ไม่รู้อะไรของ YouTube นะทุกคนแต่เกี่ยวกับอีเมลเนี่ยนะ ซึ่งมัน ถ้าอีเกี่ยวกับอีเมลเท่ากับว่าเกี่ยวกับ YouTube ครับ ถ้าไม่ได้ลงคลิปหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีเนาะ เดี๋ยวเราจะดูก่อน เดี๋ยวน่าจะต้องเปิดช่องใหม่แหละถ้ามันเกิดแบบปรากฏการณ์เอ่อ YouTube ปิดกั้นอะไรสักอย่างขึ้น น่าจะต้องสร้างช่องใหม่เป็นอีเมลส่วนตัวเพราะอันนี้ผมใช้เป็น เมลของโรงเรียน นี่ ของโรงเรียนนะทุกคนนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีครับ